ตัวใดก่อนนะครับ
งวดก่อนเพิ่นบอกเก้าหาแล้วเก้าหา
โอ้แสดงว่าคุณพ่อได้สองตัวเนาะครับเนาะ
สองตัวงวดก่อน
โอ้บ่ได้สามตัวที่สัตว์
อืม
งวดนี้เพิ่นมาบอกอีกแล้วบ่ครับ
งวดนี้บอกอีกแล้ว
บอกจังไดนอฝันว่าจังไดนะครับ
เพิ่นก็ให้มันบอกอันนั้นสามโตได้งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นให้สามโตเลยงวด
ว้าย ให้สามตัว
เออ
โอ้มาบอกแนวไหนครับฝันแนวไหนคือเป็นสามตัว
เพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำเพิ่นน่ะนะให้สร้างน้ำทำบุญนำเพิ่น
อืม ครับ
บ่ได้เพิ่นไปกุดไปเกิดน่ะนะเพิ่นก็เลยมาบอกเลขพอ
ครับ
อ่า
บอกตัวใดครับ
บอกกันอันนั้นเจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
เออ
ฝันว่าจังไดจังไปตีเป็นเลขเจ็ดหนึ่งห้าครับ
โอ้ยเพิ่นก็บอกตรงๆเลยเนาะ
อืมบอกตรงๆจ้าๆเลยบ่ครับ
จ๋าๆเลย
โอ้ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับท่านผู้ชมนี่คุณพ่อหยังครับ คุณพ่อหยังเพิ่นว่าให้ลูกเพิ่นให้ลูกมาบอกถือเลขจังสิได้เงินทำบุญเนาะครับเนาะเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับอยู่บ้านนี่ล่ะ
เออ น้ำนะ
นี่ล่ะอยู่บ้านเพิ่นนี่ล่ะครับผมเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวว่าซั่นได้ยินว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียว ลูกก็เสียไปแล้วเนาะครับเนาะ
อืม เดี๋ยวไปแล้ว
แม่บ้านก็ไปเฮ็ดงานทางอื่นเนาะครับเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยหมดละ
ครับผมก็บ่ฮู้นำเนาะครับเนาะคุณพ่อเอาจังซี่ ตัวไหนก่อนนะบอกไม่นะเลขตัวไหนก่อน
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้าเลขสามตัว
สามตัวเรื่องวันนี้
สองตัวเลขล่างมีบ่ครับ
เพิ่นมาสามศูนย์แล้วเรียกล่าง
สามศูนย์
เออ
ว่าสามศูนย์โอ้ฟังไว้เด้อครับเด้อบัดทามันตรงกันกับเลขท่านผู้ชมมักเนาะครับเนาะเพิ่นว่าสิทำบุญไปให้ลูกเพิ่นเพิ่นก็ซื้อหมูเพิ่นเนาะครับเนาะงวดนี้เพิ่นก็บอกมาแล้วล่ะ
อะไรละ
สิได้ตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะบาดนี้ไปจังไดมาแน่ครับผมจังไปไปได้เลขเจ็ดหนึ่งห้าบ่หรือเท่าใดก่อนนะ
เจ็ดหนึ่งห้าเพราะว่าเรื่องลูกเพิ่นว่าคันถือกงวดนี้เพิ่นว่าเฮ็ดบุญนำเพิ่น
อืม
เพิ่นให้สร้างน้ำทำบุญนำเพิ่นเพิ่นตายไปแล้วบ่ได้ไปเกิดไปขานเพิ่นว่า
อืม
ไม่ตายลำบากลำบนรถไปขวมอยู่พูนเพชรบูรณ์พุ่น
โอ้พ่อก็อยู่ศรีสะเกษพี่เนาะครับเนาะ
อ่า พ่อก็อยู่ศรีสะเกษมันก็เลยเดี๋ยวศพอันยังมากก็ลำบากลำบนสุอย่างทะละทะเลสุอย่างละ
อืม อืมครับครับ
แล่นดิ้นรนหลายอย่างหลายประเด็น
อืม
อ่า
ได้ประเด็นแนวไหนครับ
เรียนแบบว่าเอาศพมาก็ยากจังยังแต่ยังยากหลายขั้นตอน
โอ้ครับครับ
เส้นพุ่นเส้นพี่หลายโอ้จุกจิก
คุณพ่อก็ผู้เดียวเนาะครับเนาะ
อ่า
โอ้ครับครับครับ
อืม
ฟังไว้นะครับเด้อท่านผู้ชมฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะอันคุณพ่ออายุเท่าไหร่ล่ะครับ
หกสิบสี่ละ
หกสี่บ้านเลขที่คุณพ่อล่ะครับบาดนี้
ห้าเจ็ด
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดหมู่หยังครับ
หมู่หนึ่งตำบลจาน
โอ้บ้านจานจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ
อ่า
บ่าวแอมหูยินข่าวว่าคุณพ่อถือร้ายบ่าวแอมก็เลยมาติดตามคุณพ่อเบิ่งนะครับวัดห้างวดนี่เข้าอีกลูกชายเพิ่นเสียครับลูกชายเพิ่นเสียรถคว่ำทะเบียนรถตัวไหนฮู้บ่ครับคุณพ่อ
ทะเบียนรถมันสิบสาม
สิบสามบ่ครับ
เออสิบสามสองตัวมีเลขสองตัวเหรอทะเบียนรถ
อืม
มันเกิดแต่
ติเกิดอยู่
ช่วงใหม่ๆมันก็ออกมาก็สิบสามจังหวัดนั้นมันก็ถือได้เลขทะเบียนรถนะ
โอ้เลขทะเบียนรถก็ได้อีกที่สันนี้เนาะโอ้แน่นอนแน่นอนเนาะครับคุณพ่อเนาะมันเติบอยู่ตัวนี่สันอันสิบสามอายุคนที่เสียไปแล้วเท่าไหร่ครับโทษหลายๆเด้อบ่แม่นว่าลบหลู่คนที่เสียเด้อครับเด้อบ่าวแอมก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ
<laughs> มันยี่สิบสี่เหรอ